สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดู YouTube แบบจอเล็กบน iPhone แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่เสียตังค์นะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้าไปที่ App Store ของเรานะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์ค้นหาแอปตัวนี้นะครับ นี่ครับ พี ไอ พี ตัวนี้นะครับ เมื่อเราค้นหาเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการติดตั้งแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ เมื่อเปิดเข้ามานะครับ ก็จะเหมือน YouTube ปกติเลยนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ค้นหาคลิปวิดีโอหรือเพลงที่เราต้องการที่จะฟังได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับ สมมุติว่าผมเอาอันนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเข้าในคลิปที่เราต้องการจะดูใช่ไหมครับ ให้เรานะครับ กดตรงที่มุมซ้ายบนครับ ที่เป็นรูปจอสองอันซ้อนกันนะครับ กดไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็กดออกได้เลยนะครับ ปัดออกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นจออยู่ในหน้านี้นะครับ เราก็สามารถดูจอตัวนี้นะครับ ดู YouTube ตัวนี้แล้วก็พร้อมกับเล่นแอปอื่นได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ดู YouTube แบบจอเล็กนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ